สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กก็จะมากินเจ้าตัวนี้ค่ะ Blueocean นะคะ วันนี้จะมาอัดคลิปเนาะเพราะว่าปกติจะมาเป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ากินจริงๆเนาะก็1กระปุกมี7ซองแต่ว่าอันนี้ตุ๊กก็เอามาใส่ <laughs> พวกกิฟอะไรอย่างนี้แหละหมดนะคะ ก็เหลือซองสุดท้ายแล้วก็คือตัวนี้นะคะ อ่ะก็เริ่มจาก ฉีกค่ะ แล้วก็ผสม น้ำนะคะ ตุ๊กจะเลือกเป็นน้ำเย็นเนาะเพราะว่าเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็ เทให้หมดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้กินอีกเนาะเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเวลามันออกมาโดนอากาศแล้วเนี่ยมันจะเสื่อมคุณภาพนะคะ เราต้องกินให้หมดภายในครั้งเดียวเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เชคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้เป็น Blueocean นะคะ ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเรื่องผิวขาวค่ะ เติมคอลลาเจน วิตามินซีให้ผิวนะคะแล้วก็ปกป้องเราจากแสงแดดนะคะ กินทุกวันนะคะ ก็ช่วยให้ผิวใสขึ้นด้วยนะคะ ก็ กินได้ไม่อันตรายนะคะ ไม่มีสารตกค้าง เพราะว่าตุ๊กเองก็กินตั้งแต่เริ่มขายจน ถึงวันนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ ถ้าไม่งั้นนะแม่ค้าตายไปแล้วแน่นอน โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยเนาะ แต่สำหรับใครที่แบบว่า ไม่ถนัดเชคจะชงก็ได้นะคะ อุ้ยโอเค กินง่ายไม่คาวนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ย ลองมากินตัวนี้ดูนะคะ จะรู้สึกว่า สดชื่น เปรี้ยวอมหวานค่ะ และคล้ายๆพวกบลูเบอร์รี่อะน้ำบลูเบอร์รี่ น้ำผลไม้นะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยค่ะ บลูโอเชียนค่ะ